สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสภาพสวยๆพร้อมใช้งาน หนึ่ง คันนะครับ ห้า ประตู ตัวนี้เป็น Nissan Tiida นะครับ หนึ่งจุดหก ออโต้ ปี สองพันหก นะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ สีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ คันนี้ติดแก๊ส LPG นะครับ ใครที่สนใจหา ห้า ประตูใช้งานนะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ รถอยู่สามพรานนครปฐมนะครับ สามพรานนครปฐม เน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับ รถสวยสีสันเงาฉ่ำชุดแต่งรอบคัน ใส่แม็กมางามๆเลยครับ ใครที่สนใจนะครับ ราคานี้สภาพนี้นะครับ ไปชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ใครที่อยู่บ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับ ก็บริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ ขอวิดีโอคอลเพิ่มได้เช็ครถได้ครับ รถสวยแบบนี้นะครับ ภายในระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานราคาแสนนะครับ ตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับ เป็น ห้า ประตู Tiida นะครับ Tiida ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ด้วยความทนทานและอะไหล่ก็ไม่ได้ยากเย็นนะครับ เพราะว่าเดิมทีเขาก็จะเป็นรุ่นที่เป็นแท็กซี่นะครับ จึงมีอะไหล่เยอะและก็ดูแลไม่ยากไม่แพงนะครับ คันนี้รถบ้านแท้ไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องนะครับ ขับไกลขับใกล้ขับได้ทั่วไทย ติดแก๊ส LPG ประหยัดนะครับ เน้นใช้งานรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ ภายในสวยๆครับ ระบบไฟฟ้าแล้วก็เป็น ห้า ประตู ทรงสวยๆ สภาพงามๆนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง ก็โทรเจรจาสอบถามนะครับ ไลน์ได้โทรได้ติดต่อได้ตลอดนะครับ รถสวยคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ สีสันสวยภายในสวย ราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาทครับ แจ้งจากช่อง A รถมือสอง ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วไทยนะครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบภาษีไม่ขาดนะครับ มาชมเช็คดูก็ได้นะครับ หรือไม่สะดวกเดินทางก็ลองโทรเจรจาสอบถามนะครับ ก็มีการันตีนะครับจัดส่งให้ได้ครับ รับประกันว่าได้รถแน่นอนนะครับ รถสวยคัดและเช็คเป็น LPG นะครับ ถ้าท่านสนใจชอบใช่ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Tiida ขับนะครับ ในแฟนเพจ Facebook นะครับ แม้กระทั่งใน YouTube ก็มีคนรีวิวนะครับ ถ้าท่านชอบ ห้า ประตูนะครับ ตัวนี้สวยๆ สภาพงามๆ ราคาน่าจับน่าจองมาเสนอให้กับสมาชิกอีกแล้วนะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด รถสวยรถคัดรถเช็คนะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจ มีบริการจัดส่งได้ทั่วไทย รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ ชมเช็คดูรถรับรองสวยถูกใจแน่นอนนะครับ ถ้าหาราคานี้สภาพนี้แจ่มเลยครับ มาชมดูก่อนก็ได้นะครับ มาทดลองขับก็ได้นะครับ ลองมาชมมาเช็ค ทดลองขับจะตัดสินใจได้แน่นอนนะครับ ก็สมาชิกบ้านใกล้ก็ได้เปรียบหน่อยนะครับ สามพัน นครปฐม คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท